ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้แม่เอี้ยงก็มาร่วมพิธีอุปสมบทบวชลูกศิษย์ศิษย์รักนะคะ อีกคนหนึ่งนายจิตใสเทพศิริค่ะ ประธานนักเรียนรุ่นที่เท่าไหร่แม่เอี้ยงจำไม่ได้แล้วมันเยอะนะคะ ก็วันนี้เขาก็จิตใสเขาก็จะบวชมาบวชที่โบราณสถานขุน โขลง ตำบลหัวตะพานอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเมื่อกี้ช่วงเช้าก็มีการปลงผมนะคะปลงผมแม่เอี้ยงกับคุณครูทั้งหลายก็มาปลงผมเนื่องจากเขาเป็นที่รักของครูบาอาจารย์และก็เพื่อนฝูงมาก เพราะนั้นวันนี้เตรียมอุดมศึกษาภาคใต้จะมาที่นี่กันเยอะนะคะปลงผมเสร็จเมื่อกี้ก็มีรำกันนิดหน่อย และตอนนี้ก็กำลังจะเข้าพิธี ทำพิธี คลางอุปสมบทนะคะ และภาคบ่ายก็จะเป็นการแห่นาคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ
จิตใสเทพศิริลูกนี้ขอกราบลง ด้วยใจมั่นคง ต่อพ่อแม่ที่รักยิ่งตั้งใจบวชในร่มธรรมเพื่อระลึกถึงความจริงบุญคุณพ่อแม่ไม่มีสิ่งใดจะทดแทน เคยเฝ้าเลี้ยงดูไม่เคยห่าง ทุกอย่างก้าวมีท่านเคียงข้าง วันนี้ลูกขอแทนบุญบ้าง ด้วยจิโร่ครองร่างใจมัน ขอเป็นพระลูกชายของพ่อแม่ เพื่อชดใช้แทนรักแท้ที่ให้มาเสียงสวดมนต์แทนคำว่าศรัทธา ขอถวายแรงกายใจแทนถ้อยคำ บนทางธรรม ลูกจะเดินให้ถึงด้วยใจซาบซึ้งไม่เคยลืมความผูกพันแม้เพียงพรรษา เดียวในชีวิตนี้สั้นก็จะบวชด้วยใจมั่นให้พ่อแม่ชื่นใจ ขอเป็นพระลูกชายของพ่อแม่ เพื่อชดใช้แทนรักแท้ที่ให้มา เสียงสวดมนต์แทนคำว่าศรัทธา ขอถวายแรงกายใจแทนถ้อยคำ บนทางเลี้ยงดูไม่เคยห่าง ทุกอย่างก้าวมีท่านเคียงข้าง วันนี้ลูกขอแทนบุญบ้าง ด้วยจีโรครองร่างใจมัน ขอเป็นพระลูกชายของพ่อแม่ เพื่อชดใช้แทนรักแท้ที่ให้มา เสียงสวดมนต์แทนคำว่าศรัทธา ขอเป็นพระลูกชายของพ่อแม่เพื่อชดใช้แทนรักแท้ที่ให้มา เสียงสวดมนต์แทนคำว่าศรัทธาขอถวายแรงใจใจแทนถ้อยคำ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ เรากับลูกศิษย์มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และก็ถ้าลูกศิษย์มีงานที่จะ กิจกรรมอะไรเราก็จะไปร่วมงานทุกครั้งนะคะให้ลูกศิษย์บอกขอให้บอกครูเต็มใจที่จะไป ดูแลและก็ให้กำลังใจกับลูกศิษย์คนนี้เสมอ งานวันนี้ ก็รู้สึกว่ามีคนที่ ครูก็ไม่เคยเดินทางมาที่นี่นะคะเป็นที่ปฏิบัติธรรมแต่ว่าคุณครูก็เห็นแล้วว่าจิตใสเป็นเด็กที่มีความน่ารักก็เลยมีคนมาร่วมงานเยอะแยะมากมายคุณครูในฐานะเป็นสวคนหนึ่งที่เคยสอนลูกศิษย์คนนี้ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับจิตใสเทพศิริคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับก็ผมนะครับก็เป็นรุ่นน้องของพี่จิตใสนะครับเป็นประธานนักเรียนรุ่นที่ยี่สิบสามต่อรุ่นต่อจากพี่จิตใสนะครับก็ วันนี้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมงานของพี่จิตใสครับก็ ก็ฝากนะครับพี่จิตใสครับก็ขอให้ศึกษาธรรมะอย่าง ถี่ถ้วนนะครับแล้วก็ตั้งใจศึกษาในพระธรรมตลอดการบวชครั้งนี้ครับ
ชื่อครูอุไรจันทพันธ์นะคะ อดีตก็ เป็นครูอยู่โรงเรียนวัดบางพวดค่ะ ท่านผอกุศลเทพศิริท่านเป็นผอของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ รู้จักน้องปุ้ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง
น้องปุ้ยนี่คือจิตใสใช่ไหม
จิตใสค่ะ จิตใสไปโรงเรียนนี่ไปถึงนี่ชอบเข้าห้องสมุดค่ะ ชอบหยิบหนังสือมาอ่าน เด็กอนุบาลอ่านหนังสือปหนึ่งได้ค่ะ แล้วก็อ่านคล่องด้วยชอบอ่านนิทาน ชอบดูภาพ เป็นนักเรียนที่ คุณพ่อ คุณพ่อพามาเรียนในเมืองแล้วก็เก่งมากค่ะ เรารับรู้ว่าก็มีการแข่งขันอะไรแล้วก็ จิตใสนี้คุณพ่อพาไปแล้วมักจะได้รางวัลได้ที่หนึ่งนะคะ ได้เงินรางวัลด้วยนะคะ เกี่ยวกับ การเรียน
ผมเป็นคุณพ่อของนายจิตใสเทพศิริครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันมงคลที่นายจิตใสได้อุปสมบทนะครับที่วัด โบราณสถานวัดขุนโขลงอำเภอท่าศาลาครับโดยปกติแล้ว จิตใสเป็นคนที่ อัธยาศัยดีมากและมีเพื่อนพ้องญาติมิตรมากมายนะครับเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็เคยเป็นประธานนักเรียนตั้งแต่รุ่นแรกๆมานะครับตั้งแต่เป็นหัวหน้าชั้นตั้งแต่อนุบาลมาจนทุกชั้นนะครับจนจบป หก แล้วก็ไปเรียนที่ โรงเรียนเบญจมาราชูทิศก็เป็นนั้นก็ไปเรียนมศสี่มสี่ถึงมหกที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ก็เป็นประธานนักเรียนครับ แล้วก็เขา มีลักษณะความเป็นผู้นำ นะครับแล้วก็ในการบวชครั้งนี้เขาก็มาเลือกสถานที่ที่นี่เองนะครับเพราะว่ามาถูก มาศรัทธากับท่านเจ้าอาวาสวัดขุนโขลงเข้านะครับก็เลยท่านเจ้าอาวาสก็เลยตัดสินใจบวชให้แล้วก็กำหนดวันอะไรเรียบร้อยหมดแล้วจึงมาบอกพ่อแม่ทีหลังนะครับ และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมในงานอุปสมบทครั้งนี้ในนามของครอบครัวเทพศิรินะครับหรือนายจิตใสเทพศิรินะครับพ่อแม่ทุกคนก็ญาติพี่น้องก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพยิ่งครับขอบคุณมากครับ
แม่เอี้ยงก็ ลูกศิษย์เมื่อเรียนจบออกจากรั้วเตรียมอุดมเราก็ยังได้ยังไม่ได้ว่าตัดขาดจากตรงนั้นยังตามดูความสำเร็จของเขาทุกระยะจนจบป.ตรีบางคนจบป.โทบางคนป.เอกทำงานที่ไหนอะไรก็เขาจะบอกคุณครูมามีงานบวชมีงานแต่งนะคะบอกได้ค่ะคุณครูเตรียมอุดมแม่เอี้ยงพร้อมที่จะไปทุกงานด้วยความรักและก็เอื้ออาทรต่อลูกศิษย์ นะคะแต่สายใยความสัมพันธ์ของเราลูก พระเกี้ยวน้อย รั้วนี่รั้วสีชมพูเรายังอยู่คู่กันตลอดไปค่ะ
จิตใสเทพศิริลูกนี้ขอกราบลง ด้วยใจมั่นคง ต่อพ่อแม่ที่รักยิ่ง ตั้งใจบวชบวชในร่มธรรมเพื่อระลึกถึงความจริง บุญคุณพ่อแม่ไม่มีสิ่งใดจะทดแทน เคยเฝ้าเลี้ยงดูไม่เคยห่าง ทุกอย่างก้าวมีท่านเคียงข้างวันนี้ลูกขอแทนบุญบ้าง ด้วยจีวรครองร่างใจมัน ขอเป็นพระลูกชายของพ่อแม่ เพื่อชดใช้แทนรักแท้ที่ให้มาเสียงสวดมนต์แทนบุญบ้าศรัทธาขอถวายแรงกายใจแทนถ้อยคำ บนทางธรรมลูกจะเดินให้ถึง ด้วยใจซาบซึ้งไม่เคยลืมความผูกพัน แม้เพียงพรรษาเดียวในชีวิตนี้สั้น ก็จะบวชด้วยใจมั่น ให้พ่อแม่ชื่นใจ